วิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมามัดโบจากริบบิ้นผ้าแบบนี้นะคะ ผูกโบง่ายๆนะคะ ใช้ริบบิ้นผ้านะ แบบนี้ค่ะ ความกว้างริบบิ้นก็แล้วแต่เราจะใช้งานเลยนะคะ เราจะใช้เอาตัวของริบบิ้นผ้าของเราพัน พันใส่นิ้ว เราจะใช้สองนิ้วนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง จับตรงนี้ค่ะ พันไปตรงที่นิ้วชี้ของเรา ใช้นิ้วกดไว้นะคะ พันไปแบบนี้ พอพันไว้แบบนี้เขาจะแน่นๆนิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็จับ ไอ้ความกว้างของโบนะคะ ถ้าอยากได้กว้างๆก็ขยับนิ้วออกมาแบบนี้ ถ้าอยากได้อันเล็กๆเราก็ขยับ ตรงนี้เราปรับได้เลยนะคะ ว่าชอบขนาดเท่าไหร่ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ โค้งเข้ามาแบบนี้ หนึ่งนะคะ แล้วก็ สอง พันไปแบบนี้ ทีนี้ก็เหลือใช้ไว้ประมาณนี้ แล้วก็ตัด เราจะตัดตัวริบบิ้นออกไปก่อนนะคะ พอได้แบบนี้แล้วค่ะ เราจะเอาชายทางด้านนี้ สอดเข้าไปด้านในตรงนี้ นะคะ พอสอดได้แบบนี้แล้ว เราก็จะโค้งเข้ามาแบบนี้ค่ะ โค้งเข้ามา แล้วก็เอามาสอดตรงนี้ ให้เขาลงตรงนี้นะคะ พอสอดให้เขาลงแล้วทีนี้เราก็จะค่อยๆดึงค่ะ ดึง ดึงด้านล่าง แล้วก็อีกตรงนึง แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ นิ้วสองนิ้วนี้ ค่อยๆดึงลูดเข้าไปแบบนี้ค่ะ นะคะ ให้เขาอยู่กึ่งกลางนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอดึงได้เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็เอาออกได้เลยค่ะ ดึงชายด้านบนนะคะ ออกมาด้านล่าง ตรงนี้ที่เราพันนิ้วไว้ตั้งแต่ที่แรก ก็จะได้เป็นแบบนี้ ส่วนสายด้านล่างตรงนี้เราก็ปรับได้เลยค่ะ ว่าชอบประมาณไหน เราก็ปรับเขาอย่างนี้ ตรงนี้เราก็ดึงออกมาค่ะ ตัดชายด้านล่างออกค่ะ อันนี้ปูตัดเหลือไว้เยอะนิดนึงนะ ถ้าเราติดกล่องของขวัญเราก็ตัดให้เขาเหลือยาวๆนิดนึงนะคะ กะเอานะคะว่า ไม่ต้องให้เขาเหลือเยอะ ไอเหลือทิ้งเยอะอย่างนี้นะคะ อันนี้ปูสาธิตให้อยู่ ให้ดูความจริงปูก็จะติดกล่องของขวัญยาวๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้สำหรับโบเล็ก ก็จะตัดให้ได้ประมาณแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ